สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ต้อนรับเข้าสู่ McRabbit Channel เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้คลิปลงคลิปมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมพอดีว่า ก็มันยังไม่มีอัปเดตใหม่นะครับสำหรับ Red Dead Redemption ในช่วงนี้นะครับผมก็ต้องรอประมาณช่วงเดือน อาจจะมีนานะครับผมประมาณหลังวันที่ สิบห้า นะครับอาจจะมีการอัปเดตนะครับหรือว่า Season Pass ใหม่นะครับหรือว่า Outlaw Pass นะครับที่ใครชอบเรียกกันนะครับผม วันนี้ผมก็เลยเออไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเดี๋ยวมันจะ ล้างนะครับผมเดี๋ยวมันจะนะครับห่างหายกันไปนานซะเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะมา ทำภารกิจนะครับล่าหมาป่านะครับ Moonstone Wolf นะครับผม ก็น่าจะเป็นหมาป่าสีขาวนะครับผมเดี๋ยวรอ ดูกันเลยนะครับผม ช่วงหลังๆมานี้ผมก็ทำ quest นะครับก็เล่นเรื่อยเปื่อยกับ เพื่อนๆนะครับกับพี่ๆผมนะครับค่อนข้าง เล่นทุกวันนั่นแหละนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ เล่นเอาเนื้อหาเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างนะครับผมเล่นเอาตลกนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมายนะ ถ้าเผื่อแบบว่าเออถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าใครแบบว่าดูอะไรก็ดูได้นะครับผมก็จะเอาอะไรพวกนี้มาลงนะครับผมแบบว่าฉากที่เล่นกับพวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับเอามาลง <laughs> คือจริงๆคือเพื่อนๆพี่ๆผมเพิ่งจะ หัดเล่นนะครับผมก็เลยไปเป็นพี่เลี้ยงนะครับช่วงนี้ ก็เลยพาไปฟาร์มนั่นฟาร์มนี่นะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้มาทำคอนเทนต์อะไรมากมายด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะครับผม มาละ อ๋ออยู่แถววาเลนไทน์เลยนะครับ อ๋อสรุปแล้วหมาป่าน่าจะอยู่แถววาเลนไทน์เนาะ เอาละเดี๋ยวเราไปแกะรอยมันกันนะครับ quest พวกล่าหมาป่าล่าอะไรเนี่ยก็ แกะรอยกันจนเซ็งนะครับผมอ่าช่วงนี้นะครับผมก็ประชาสัมพันธ์ไปนะครับช่วงนี้เดี๋ยว อาจจะมี คลิปพวกเกี่ยวกับ อ่านี่แหละนักล่านักล่าสัตว์มานะเผื่อใครสนใจนะเดี๋ยวเราจะลอง ทำดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับรีวิวกันเนาะคร่าวๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้อีกสักหน่อยผมก็ว่าจะไปเล่นสาย trader นะครับหรือว่าสายส่งของประมาณนั้นนะครับผมไปล่าสัตว์แล้วก็เอามาส่งของนะครับ เดี๋ยวก็จะลองไปเล่นดูว่ามันจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นไหมนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ผมก็เล่นทั้ง สามสายเริ่มตันแล้วนะครับผมก็ นักล่าสัตว์ก็ตันแล้วนะครับผมแล้วก็นักล่าสมบัติก็ตันแล้วนะครับแล้วก็ Bounty Hunter ก็ตันอีกเช่นกันครับ ก็เลยจะลองไปเล่น trader ดูแล้วก็สายสุดท้ายก็จะคงจะเป็น Moonshine นะครับ เพราะว่าผมอยากได้รถม้าเอาไว้ส่งหนังสัตว์นะครับที่มันเยอะๆหน่อยนะครับ อืมตรงนี้ไม่มีร่องรอยนะครับอยู่ตรงนู้นเลยโอ้ยาวเลย ตรงคนเยอะๆหรือเปล่า น่าจะเป็นตรงที่คนอยู่นะมีแสงไฟนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel ด้วยนะครับผมถ้าชอบอะไรอย่างนี้นะ <laughs> อาจจะไม่บางคลิปอาจจะไม่มีเนื้อหาสาระนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม ผมก็เล่นเอาสนุกนะครับ โอ้โหเล็งปืนมาสเต็ปหน้าเลย อืมยิงก่อนแล้วกัน นี่ อืม อันนี้เป็นปืนของสายไอ้นั่นนะครับ สายนักล่าสัตว์ มันจะเรียกว่านักอนุรักษ์ อนุรักษ์ก็ไม่เชิงนะนะครับผม คือผมไม่กล้าเรียกนักอนุรักษ์นะครับ เพราะว่าถ้านักอนุรักษ์มันก็คงจะไม่ฆ่าสัตว์หรอกนะครับผม <laughs> มันคงจะเก็บพวกสัตว์รีเจนไว้แล้วนะครับผม แต่เผอิญไอเนี่ยมันเป็นคุณต้องไปฆ่าพวกสัตว์รีเจนมาเพื่อค้าเป็นชุดนะ ผมก็เลยแบบว่าเออเรียกเป็นนักล่าสัตว์ดีกว่านะครับ เหมาะกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค มันน่าจะอยู่ในในกรงนั่นแหละ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมขอ loot ของก่อนเผื่อเจอของดีนะครับ การ loot ของก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันจะได้ item นะครับ ผมก็คือพวกสาย collector หรือว่านักล่าสมบัติด้วยนะครับผม เอาละพร้อมจะเปิดซิงออกมาแล้ว คลิปนี้ผมจะไม่ฆ่าหมาป่านะครับผม เอ้า นึกว่าเปิดไป pick up เฉย ผมจะไม่ฆ่ามันนะครับ ผมจะเอาเซรุ่มนะครับผม เอาเซลล์มัน ดูดเอาเซลล์มัน เดี๋ยวถอยห่างๆก่อน เอ้า มันไม่ให้ยิงเหรอ อ๋อ ให้ยิง ให้ยิง นี่ อืม อืม โอ้ยเหี้ยกัดแขน กัดแขน แขนเกือบขาด อืม บุ้ยเหรอไอ้เจ้าหลบได้วุ้ย <laughs> ผมไปเรียนรู้การหลบมาจากไอ้น้องเสือดำนะครับผม วันนั้นหลบเสือดำแม่งหลบจนแบบ อื้อหือ หลบจนเก่งอะ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปมันไว้ก่อนนะครับ พอดีว่าจะ ไอ้นั่น โอเค น่าจะติดแล้วมั้ง ไม่ติดเหรอ อืม คางแข็งๆเลยนะครับ ก็สำเร็จไปเรียบร้อยนะครับ กับการล่าหมาป่าสีขาวนะครับ หรือว่าหมาป่ารีเจนนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็ประมาณว่าแบบว่า <laughs> ลงคลิปมาให้หายคิดถึงกันเนาะ เดี๋ยวจะไปล่าตัวอื่นอยู่ ถ้ายังไงนะครับ พอผมไปส่ง quest ได้หมาป่านั้นผมก็มารับ quest นี้ต่อเลยนะครับ ก็คือล่ากวางในตำนานนะครับผม Regeneration นะครับผม มันให้ตามฝูงกวางไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตามฝูงกวางหิมะไป เหมือนกวางหรือว่าเป็นวัวหิมะกันแน่ ภาษาอังกฤษเรียก elk elk อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Gang of elk elk อ่าออกเสียงไม่ถนัดเหมือนกัน โอ้ยนี่งันไง อ๋อ มันเป็นตัวผู้ในฝูงตัวเมียนะครับผม จับได้ไหม จับไม่ได้เหรอ ยิงแม่ง <laughs> รัวเลย ผมจะเอาเซรุ่ม ฉันจะเอาเซรุ่ม วันนี้ล่าสัตว์ regen สักสองตัวแล้วกันเนี่ยครับ เดี๋ยวเวลาอื่นเดี๋ยวเอาไปเล่นสายอื่นบ้าง ตัวนี้มันดีหน่อยตรงที่มันเขามันเท่นะครับ เขาเป็นสีแดงด้วย คือเหมือนมันเหมือนกับมีจะมีสองกวางนะครับ กวางตัวหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับ มันจะเรียกว่า Shadow Black อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะอยู่แถบของเมืองแวนส์ฮอร์นนะครับ อันนี้น่าจะจบละ เซละ เซละ เมา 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 โอ้ย เรียบร้อยครับผม สไลด์ลง สไลด์จอด เรียบร้อยครับ ดูดเซรุ่ม ดูดเซล คือพวกนี้ผมเคยล่ามาหมดแล้วนะครับ ผมก็เลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เซรุ่มมันไง ยังไม่ได้เซลล์มันก็มาทำภารกิจดูดเซลล์มันพอดี เรียบร้อยนี่ครับผม เอล สามร้อย เอ็กซ์ พี นี่ครับ อืม วันนี้นี่ครับ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับ สัตว์รีเจนก็จะประมาณนี้นะครับผม หรือว่าถ้าใครอยากทำอาชีพนี้นะครับ ก็ราคา สิบห้า ทองนะครับผม คือถ้า ถ้าเราเล่นเน้นโซโล่คนเดียวผมแนะนำอาชีพนี้เอาไว้หลังๆก็แล้วกันนะครับผม พอดีว่าอาชีพนี้ผมพูดตรงๆว่าแม่งโคตรจนเลย <laughs> จนมากๆนะครับผม ไออาชีพนักล่าสัตว์เนี่ย กว่าจะเจอแบบสัตว์ที่มันน่า น่าล่าจริงๆอะนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอามาลงให้หายคิดถึงกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ก็สวัสดีแล้วครับ บ๊ายบาย